สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาที่เปลี่ยนแปลง ทั้ง 4 คู่คู่หนึ่งกอเตาเพชรสมนึกเจออำนาจเดชสิทธินายกโมด115 คู่ 2 พยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอเพชรเอกเกียรติจำรูน109 คู่ 3 เมืองลบสสลาชีพเจอเมืองลาวเกียรติธงยศ121 ส่วนคู่เอกป้องกันแชมป์122 ช่อง 7 เพชรสมานสสมานกาเมนเจอปานเทพวีเคเขาใหญ่ 122 นะ นี่คือทั้ง 4 คู่ของมวยไทย7สี FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วย หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก่อนเข้าบทวิเคราะห์ หงแดงขอบคุณ FC จากวังสามหมอนะ คุณพี่ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปี ที่กรุณาส่งปลาส้มส้มปลามะม่วงมะไฟมาฝาก โหกล่องเบอเริ่มเทิมเลย หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นเรื่องของคนมีน้ำใจ ไปเลยมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่ 1 คู่หนึ่งก่อเต่าเพชรสมนึกเจอกับอำนาจเดชสิทธินายกโมด115 ทั้งคู่เป็นมวยเข่านะเกาะเต่าเนี่ยเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นวงนอกนี่มีเตะซ้ายต่อยซ้ายระยะประชิดมีศอกหมัดดี ขณะที่อำนาจเดชนี่เป็นมวยขวาเข่าในอาชีพวงนอกมีแข้งขวา 3 ฟอร์มล่าสุดของเกาะเต่านะแพ้เพชรสังวานสสมานกาเมนชนะ เพชรนำชัยสจโต้งปราจีนสุดท้ายนะแพ้ เพชรสังวานสสมานกาเมนตกรอบ 8 คนสุดท้ายมวยรอบปูนเสือขณะที่อำนาจเดชมวยรอบปูนเสือนะแพ้นี่เลยเพชรมงคลสิทธิสารพัดเสือ นอกรอบนะชนะเพชรอรุณกบวัสดุพันภูเก็ตชนะจอมโหดจอพัทยา มวยคู่นี้เป็นมวยทรงเดียวกัน แต่ทั้งคู่เนี่ยเป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่เกาะเต่านี่ได้เปรียบตรงที่ว่า เหนียวแน่นนะทั้งในทั้งนอกนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายอาวุธเหนียวแน่นขณะที่อำนาจเดชเนี่ยเตะขวาต่อยขวาวงในเหนียวแน่นแต่อำนาจเดชมีจุดอ่อนตรงที่ว่าชอบเข้าหละหลวมการเข้าหละหลวมนี่ถือว่า เป็นข้อเสียมหันของมวยไทย เข้าหลวมนี่มีเสร็จโดนบวกหมัดบวกศอกนะ โอ้โหเป็นไปได้ทุกหน้าวันนี้หงแดงชอบไปที่เกาะเต่ามองว่าเกาะเต่านี่ในคู่ขี้แต่วงนอกเนี่ย แข้งซ้ายหมัดซ้ายดูดีกว่าแล้วที่สำคัญคือเหนียวท่าทรหดดีเยี่ยมเลทเปิดเกาะเต่าต่อ 2-1 หงแดงชอบไปที่เกาะเต่าไปที่คู่ 2 นะคู่ 2 นี่เป็นศึกล้างตา พยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอเพชรเอกเกียรติจำรูน109พยัคฆ์เนี่ย ปีนี้22แล้วขณะที่เพชรเอกนี่26เพชรเอกนี่สระบุรีนะส่วนพยัคฆ์เนี่ยสตูล3ฟอร์มล่าสุดของพยัคฆ์แพ้เกาะเต่าชนะเพชรเอกชนะเพชรส่องแสง3ฟอร์มล่าสุดเพชรเอกแพ้พยัคฆ์ชนะเพชรมาลัยแพ้เพชรมาลัย จังหวะฝีมือมวยซ้ายนี่อยู่ที่พยัคฆ์ แข้งซ้ายนี่ออกได้ดีขณะที่วงในนะโอ้โห หลักเหลี่ยมนี่ดีเยี่ยมเพชรเอกเป็นมวยเปิดเกมเป็นมวยขวานะเตะขวาต่อยขวาในใช้ได้วันนั้นที่เจอกันเมื่อวันที่26ธันวาคม64ที่ช่อง7นะ เพชรเอกแพ้ ลูกเหลี่ยมเข่าใน วันนั้นเจอกระตุกเจอกระชากเจอลูกทำลายเหลี่ยม วันนั้นแพ้นิดเดียว วันนี้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งหงแดงชอบไปที่เพชรเอก นอกนี่คู่ขี้ขณะที่ในเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมวงในมองว่าพยัคฆ์นี่ดูดีกว่าวันนี้จะกินกันที่เหลี่ยมวงในเหมือนเดิม เลทเปิดนะพยัคฆ์ศักดิ์สตูลต่อ 5-3 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ไปที่คู่3คู่3เมืองลบสสลาชีพเจอเมืองลาวเกียรติธงยศ121วันนี้นะเมืองลาวเข้าเวรแทนประตักเพชรวีเคเขาใหญ่ประตักเพชรป่วยขอถอนตัววันนี้ได้เมืองลาวเข้าเวรแทน เมืองลบ24จากหนองคายนะขณะที่เมืองลาว24จากสปป.ลาวน่าจะอยู่คำม่วน ตรงข้ามนครพนม3ฟอร์มล่าสุดของเมืองลบเนี่ย ชนะยอดพรัญชัยแพ้เพชรมงคล แพ้น็อกยก4เพชรแสนแสบขณะที่เมืองลาวฟอร์มสวยหรูชนะ เสือพยัคฆ์ ชนะมีชัยชนะน็อกยก4ดาบดำ เมืองลบเนี่ย เป็นมวยขวาแข้งขวาขณะที่วงในถือว่าเป็นจุดแข็งส่วนเมืองลาวเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดัน วันนี้เมืองลบเจอโจทย์ยากนะ วันนี้เมืองลบไม่มีเดินเมืองลาวเดินอยู่แล้วเพราะเป็นมวยไฟเตอร์เดินเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดขณะที่เดินเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเนี่ย เมืองลบนี่ ห้ามพลาดห้ามเผลอกาดห้ามตกเด็ดขาดเพราะเมืองลาวอาวุธแรงทุกลูก มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เมืองลบวันนี้นะเก็บวงนอกเก็บแข้งขวาเก็บหมัดขวานะ เดินเข้ามาเนี่ยคู่ต่อสู้เดินเข้ามาเมืองลาวเดินเข้ามาเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกปิดวงนอกด้วยการเล่นใน ใช้เหลี่ยมในที่เป็นประโยชน์ใช้ความเป็นมวยที่เหนือกว่า ขย่มวงในนะปิดวงนอกให้ได้ปิดหมัดให้ได้3 4 5เดินเบียดเดินปี้เล่นวงใน วันนี้เลทเปิดขึ้นมาต่อเมืองลบต่อ 2-1 มองว่าเมืองลบเนี่ยเก๋ากว่า เหลี่ยมในดีกว่าปิดวงนอกได้ วันนี้จะชนะในบั้นปลาย ไปที่คู่4คู่4นี่คู่เอกนะป้องกันแชมป์122ช่อง7เพชรสมานสสมานกาเมนเจอกับปานเทพวีเคเขาใหญ่ เพชรสมาน24จากสุรินทร์นะขณะที่ปานเทพเนี่ย21จากกระบี่ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ เพชรสมานนี่จังหวะฝีมือเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3นะ ถ้าอาวุธออกแล้วไม่ชัวร์จะไม่ออกพลับแพลบพลับแพลบวางแข้งซ้ายวางแข้งขวาซ้ายหน้าขวาหลังออกได้ดีมากมากขณะที่วางแข้งขวาไปถูกคู่ต่อสู้จับ ชิงโหนชิงทำลายเหลี่ยมชิงทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ทีบเป็นมวยที่มีความคล่องแคล่วคล่องตัวสูงขณะที่ปานเทพเนี่ย บูดุดันเดินหน้าแล้วท้าดวลเตะขวาต่อยขวาวงในเหนียวแน่น วันนี้นะเพชรสมานไม่มีเล่นวงใน วันนี้จะพลิ้วไปเรื่อยนะพลิ้วถีบซ้าย ซ้ายหน้าพลิ้วถีบซ้ายวางแข้งขวาวนไปเรื่อยไม่ปะทะโดยตรงเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3เป็นมวยที่ต่อยยาก หลักเหลี่ยม IQ ดีเยี่ยมวันนี้มองว่า เพชรสมานน่ะ จะเบียดเฉือนชนะ ท้ายป้องกันแชมป์ช่อง7สีได้อีกครั้งหนึ่ง เลทเปิดขึ้นมานะเพชรสมานต่อ 5-4 FC ชอบกด Subscribe ชอบกดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุดวันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองค่าที่ขยับและโปรแกรมการแข่งขันที่ปรับเปลี่ยน วันนี้ไม่มีเปลี่ยนนะวันอาทิตย์นี้นะ เจอทั้ง4คู่นี้แน่นอน ไปดูมวยรักมวยชอบชอบที่1ชอบไปที่กอเต่าเพชรสมนึกวันนี้มองว่าแกร่งทั่วแผ่น ในคู่ขี้นอกนี่เบียดอาวุธนี่เหนียวกว่าท่าทรหดดีเยี่ยมจะเบียดเฉือนชนะ อำนาจเดชสิทธินายกโมดได้แบบสนุกนี่คือชอบที่1ส่วนชอบที่2ชี้ชัดไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้หลักเหลี่ยม IQ ดีกว่านะ วันนี้นอกดูเบียดในนี่ชิงไหวชิงว่าพริบทำลายจังหวะ ลูกบิดลูกกระชากหลักเหลี่ยมดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะ เพชรเอกเกียรติจำรุนได้อีกครั้งหนึ่งเลทเปิดพยัคฆ์ศักดิ์สกุลต่อ 5-3 ชอบที่4มองไปว่าเมืองลบสอสลาชีพเนี่ย หลักเหลี่ยมความเป็นมวยดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เมืองลาวเกียรติธงยศได้แบบสนุกนี่คือชอบที่3ส่วนชอบที่4มองว่าเพชรสมานสอสมานกาเมนหลักเหลี่ยมอาวุธดีกว่า วันนี้พริ้วเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3ชกยากมากๆวันนี้ คู่ต่อสู้หาไม่เจอนะ หรือไม่หลงแข้งหลงหลักหลงเหลี่ยม วันนี้เพชรสมานสอสมานการเมนจะเบียดเฉือนชนะปานเทพวีเคเขาใหญ่ป้องกันแชมป์122 ปอนด์ได้เป็นผลสำเร็จ FC ชอบกด Subscribe ชอบกดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหรือต้องการข้อมูลอัปเดต ช่างก่อนชกนี่ FC จะได้ทราบทั้ง4คู่มาวันนี้ น้ำหนักมาเป็นยังไงมาขาดมาเกินใครปามาซ้อมที่ไหนเรทราคาต่อรองล่าสุดขยับไปถึงไหนมีอัดฉีดไหม น่าสนใจมาก เล่าแบบเห็นภาพไม่มีลับลวงพรางถือว่าเป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาหรือต่อจากนั้นถ้ามีบทดราม่าดีๆ เดี๋ยวมาเจอกันควันหลงมวยไทยเจ็ดสีตอบคำถาม FC ที่กรุณาเข้ามาชมคลิป ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสี ถามดีตอบดีถามไม่ดีก็ตอบให้ดี นี่คือ commentator ที่จะต้อง มองว่า FC ทุกท่านถือว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตร วันนี้ก่อนจากกันขออวยพรให้ FC ปราศจากโรคภัยไข้โควิดคิดสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนาอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นถูก วันนี้เวลาหมดสวัสดีครับ